วิวสวยมาก
มาหาเรื่องนี้มันจะพัก
ดูวิวเอาตรงไหนดี
มันดูวิวเราว่าจะหาพักที่ไหนอะ
ไปพูดถูกใจให้ใบแดงด้วย
ดูเลย
ไม่ถูกใจให้ไปเลย
ดูใจโดนใบแดงอะ
แต่ให้ไอ้น้ำตัดสินใจ
เอา
เอาไปเลย
หรือลองถามดู ไปแวะถามดูก็ได้
พวกนี้ไม่รู้เรื่องนะ
ใช่แล้ว
ทำคนเดียว
มีของขายอะฮะ เดี๋ยวไปหากินน้องว่ะครับ เดี๋ยว
ชุด มีชุดขายด้วย ม่อนแจ่ม
นี่เสื้อหน้าใส่ผ้าเนี่ย
อืม อืม เสื้อกีฬาใช่ไหม
อืม ผ้าเย็นน่าจะใส่สบาย
เขาออกได้เปล่า
พักนี้มีคนมาหนักครับ
ตรงนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ตรงนี้แหละ แต่แถวนี้ห้องอย่างนี้อยู่จ้ะ
เปิดบางที่
นะ
เมื่อเหมือนเมื่อกี้แบบไม่เปิด ยังไม่เปิดเปิดเป็นบางที่ ใช่มันไม่ใช่หน้า
เราต้องไปเค้นหาที่เปิดแล้ว
ไปไปดูไป เย็นอยู่นะนี่ตอนนี้ก็เย็น
แถวนี้ละ
ยังไม่เย็นเราตอนนี้ยังบ่ายอยู่
ลมเย็น
อันนี้น่าจะแปลกกันนะ
ลมเย็น ดอกไม้สวยนี่เก็บดอกไม้
เอาน้ำหาไง หามุมบนหามุม
ไป
ไป
ต้องไปมาหายืนหานี่หา
เล่าไป
หาเสียงมันยังไงใจกัน
ทีมชาติเนี่ยสนุกดีนะ
ตอนนี้พวกเรากำลังหาที่พักอยู่นะคะ คือเราไม่ได้ plan ตั้งแต่แรกว่าเราอะจะจองที่พัก คือตั้งใจว่าจะมาหาที่พักเอาดาบหน้านะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะพวกเราก็แบบว่า คือมองมาแต่ไกลแล้วแหละ ตั้งแต่ที่เห็นวิวใช่ไหม ก็ว่าแบบจะเอาตรงเนี้ยแล้วก็มองดูว่าแบบว่า มันชื่อว่าอะไร แล้วก็ขับรถไปหาเลยค่ะ ซึ่งมอนนี้นะคะก็เป็นมอนที่น่าสนใจนะคะ เป็นมอนที่แบบว่าเราชี้กันแบบมอนแรกเลยนะคะ ว่าแบบว่าเฮ้ยแบบว่าที่พักตรงนี้น่าสนใจมากเลย ก็เลยลองขึ้นมาดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าด้านบนจะเป็นยังไงนะคะ พอขึ้นมาแล้วนะคะ คือไม่เป็นไปตามอย่างที่คิดไว้นะคะ คิดว่าจะได้เห็นวิวสวยนะคะ แต่พอไปที่พักแล้วอ่ะ เราสามารถเห็นวิวได้แค่2มุมค่ะ ก็คือมุมข้างหน้ากับมุมด้านข้างแค่นั้น ซึ่งมันแบบว่าดูว่าน่าจะไม่เหมาะกับพวกเรานะคะ ก็เลยเปลี่ยนมอนค่ะ
รีวิวที่พักให้ดูนะคะ
ตอนนี้พวกเราได้ที่ใหม่แล้วนะคะ ซึ่งวิวแบบว่าสวยมาก คือแบบ เห็นวิวได้แบบรอบเลยค่ะทุกคน มาดูด้านในห้องพักกันค่ะ
อืม
เตียง king size กาน้ำร้อน มีน้ำให้นะคะ มีทิชชู่ให้ มีแอร์ มีทีวีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำนะคะก็จะเป็นฝักบัวค่ะ มีน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีโถส้วม มีอะไร มี ผลิตภัณฑ์ ที่แบบใช้ในห้องน้ำให้ด้วยนะคะ
ห้องน้ำก็ไม่ใหญ่มาก ห้องนอนก็กำลังพอดีค่ะ
ก็ถือว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานให้เราครบนะคะ แล้วหน้าห้องที่เราเลือกนะคะ ก็จะเป็นวิวแบบสวยๆเลยค่ะ เห็นชัดๆไปเลย มีที่นั่งให้ด้วย น้ำชอบมาก บรรยากาศดีมากค่ะ คือแบบเลิศ
ป่อเสียวัดเนี่ยเป็นคนว่า
ว่าเว้ย
ตัดป่อเสียวัดว่า เฮ้ ป่อเจชาติ
จ้าจะเลย
ป่อเจชาติ
ว่าเว้ย
ว่าเว้ย จะมีป่อเจไฟแห่งคนนะ
จ้า จะ
ป่อเจชาติว่าเว้ยว่าเว้ย
มีคำน้อยมีคำน้อยมีพอ
ทำหน่อยไหนนะ ทำหน่อยปอมมาพ้น
เมื่อพ้นมีคำน้อยมีหมุนอะไรกัน
ที่เป็นคนแซว
กู
แซวแต่คนว่าเว้ยเนี่ยป่อตัวเป็นคนว่า
เออแม่นแม่นแม่นอาจจะแม่น
นั่นเขาแซว ว่าเว้ยเราป่อตัวเป็นคน
อาจจะแม่น
แล้วก็ว่าแล้วก็หญิงก็ติด
ไม่ไม่ไม่
คนแซวมันที่สุดเนี่ยคือป่อเสียวัดครับ
จะแค่กินเหล้าเถียงกัน
เนี่ย
พี่เคยก็น้อง
แต่แม่
เมีย คือคนในวงเราแหละ
มีใครแข่งคนที่ว่าเหรอ
คือมันจะมีอย่างอี
แต่ไป
ถ้าว่าเว้ยนะมันจะมีไอ้ ปอ คนเนี่ยคำน้อยจะว่าไอ้แห้งไปหอมไอ้แห้งหอมนะอันนี้แต่ ไผ่แห้งไปหอมนี่มีของเนี่ยนะ
มี ว่าไอ้คนนี้ตักใบขนาดว่าเว้ยว่าเว้ยว่าเว้ย พอจะทำเกี่ยวว่าเว้ยเนี่ยนะพอจะว่าเว้ยว่าเว้ยว่าเว้ย
คือคำว่านี่อุดต่อสายยาวเลยเนาะ
ยา ทุกแบบ
ใครจะจุก
ตัวกินตัวแอมอเนี่ย
ใครจะ
ที่พักที่เรามาพักในวันนี้นะคะ คือบรรยากาศดีมาก คือแบบว่าตอนแรกนะคะ คือเราไม่มีที่พักเลย แล้วก็ จิ้มเอาค่ะ อยากจะได้ตรงไหนก็คือจิ้มเอาเลยค่ะ อยากได้ตรงนี้ก็คือขับรถขึ้นมาหาเลยค่ะ ซึ่งที่เราได้เนี่ยก็คือบรรยากาศรู้สึกจะดีที่สุดในม่อนแจ่มด้วยนะคะ ก็คือตรงนี้เลยค่ะ มันจะอยู่บนยอดภูเขานะคะ เราก็เห็นวิวล้อมรอบเลยของม่อนแจ่มนะคะ คือแบบว่า เลิศมาก วิวหลักล้านอ่ะทุกคน ค่าห้องก็ไม่ได้แพงมากนะคะ คือแบบว่าตอนกลางคืนก็อาจจะแบบเงียบๆหน่อยนะคะ ไม่เหมือนที่ดอยอื่น แต่ก็ถือว่าแบบ มันเงียบสงบดี แล้วก็บรรยากาศดีนะคะ อากาศเย็นมากไม่น่าเชื่อ ตอนกลางวันคือร้อนมากนะคะ แต่พอตอนเย็นคือลมแรงมากๆ อุณหภูมิในคืนนั้นถ้าจำไม่ผิดนะคะ ประมาณ 19 องศาค่ะ ซึ่งหนาวอยู่นะคะสำหรับน้ำอ่ะคือหนาวอยู่เหมือนกันก็คือแบบว่าบรรยากาศดีชอบมากค่ะ
อ่าโอเค
เลิศ
ว่า
เหนื่อยวะ
เว้ยว่าเว้ย
หัวเราะจนเหนื่อยเลยอ่ะเหลือ หัวเราะเหนื่อยอ่ะมัน
จองต้นไม้ต้นนี้
เจ้าจริงว่ามันสวยไหมล่ะดูดิ
อืม
เออ งามอ่ะต้นไม้ต้นเนี้ย เธอลองถ่ายตรงนี้ดูมันมืดไหม
มืด
มืดเลยเหรอ เรากลุ่มเจ้าด้วยอัน
เจ้าหมอของเจ้านะ
เออนี่ต้นไม้ต้นเนี้ย
จ้าตื่นแต่เช้า
เออ